สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในคลิปที่สองนะคะใน part ที่สองของเรื่องสูตรของคาดานนะคะ ก็คือเราได้พูดไปในคลิปที่แล้วเนาะะเป็นที่มาของสูตรของคาดานแล้วก็หน้าตาของสูตรนะคะ แล้ววันนี้ค่ะคลิปนี้เนี่ยเราจะสอนการนำไปใช้ค่ะว่าสูตรของคาดานเราไปใช้กับโจทย์จริงยังไงนะคะ ในโจทย์การแก้สมการกำลังสามเนี่ยเราจะใช้สูตรคาดานตรงไหนนะคะ ตัวแปรเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเนาะวันนี้ก็จะมาสอนตรงนั้นกันนะคะ ซึ่งก็จะยกตัวอย่างโจทย์มาทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเอ่อสามข้อที่แตกต่างกันนะคะคำตอบเนี่ยจะออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกับข้อแรกกันก่อนดีกว่าค่ะไปเลย โอเคค่ะ นักเรียนก็ในส่วนตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งครูยกมานะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาทำตัวอย่างหรือว่าโจทย์กันเนี่ย เราไปดูเนื้อหาที่เราเรียนเมื่อคลิปที่แล้วกันดีกว่านะคะอ่าซึ่งมันก็คือที่มาของสูตรของคาดานใช่ไหมมันก็คืออันนี้ นี่สูตรของคาดาน รากของสมการจะตอบในรูปนี้นะคะอ่าก็คืออันนี้เป็นคำตอบที่หนึ่งคำตอบที่สองจะเป็นตรงนี้ค่ะ ที่เป็นบวกกัน แล้วก็คำตอบที่สามก็จะเป็นที่ลบกันอย่างนี้ ถูกไหมซึ่งให้เราสังเกตว่าตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือ a และ b ใช่ไหมเรายังไม่รู้ a และ b แปลว่าเราจะต้องหา a และ b แล้วเอามาแทนในสูตรตรงนี้นะคะ เราก็จะได้รากของสมการออกมา แต่ทีนี้ a และ b หายังไง จำได้ไหมเราสอนไปแล้วที่มา a และ b อยู่ตรงนี้ค่ะ a ก็คือ u กำลังสาม v อ่า b ก็คือ v กำลังสามถูกไหมอ่าฉะนั้น a และ b ตรงนี้จะเห็นว่าเราติดตัวแปรอยู่แค่สองตัวเลยก็คือ q กับ p นั่นเอง ฉะนั้นนะคะ ถ้าเรารู้ q เรารู้ p เนาะเราก็แทนลงใน a และ b หลังจากนั้นก็เอาลงไปแทนในสูตรเนี้ย อ่าเราก็จะได้รากของสมการออกมานะคะ แบบรวดเร็วเลยเนาะเป็นสูตรคาดานเขาคิดขึ้นมานะคะอ่ะซึ่งทีนี้เนี่ย p และ q เนี่ยค่ะ มันอยู่ในไหน นี่มันอยู่ในสมการตั้งต้นของเราเลย ฉะนั้น เราก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย step ก็คือดู p ดู q เนาะมาแทนนะคะ เพื่อหา a และ b แล้วเอา a และ b มาแทนลงในสูตร เนี่ยเพื่อหารากแค่นี้เลยนะคะ วิธีการนำไปใช้ ทีนี้มาดูตัวแรกตัวอย่างแรกกันเลยอ่ะมา ตัวอย่างแรกเมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าสมการตั้งต้นนะคะ ที่สูตรของคาดานเขาใช้กับสมการนี้นั่นก็คือสมการ x กำลังสามบวก px บวก q เท่ากับศูนย์ค่ะ ฉะนั้นหมายความว่า p ในที่นี้สำหรับข้อนี้นะคะ p คืออะไร p คือลบหกอ่าส่วน q ก็คือ ยี่สิบสองนี้อ่าฉะนั้นเวลาเขียนเนาะครูก็จะเขียนว่า เมื่อเราเทียบ สูตรของคาดานนะคะ จะได้ p เท่ากับ ลบหกนะคะ แล้วก็ q เท่ากับยี่สิบสอง อ่ะ แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าพอเรารู้ p รู้ q เราหา a และ b เนาะแล้ว a ค่ะ ก็จะเท่ากับตรงนี้เดี๋ยวเขียนเป็นสูตรก่อนก็ได้นะ เกิดตกหล่นยังไงก็เป็นลบ q ส่วนสองบวก square root square root ไม่สวยเลยแป๊บนึงนะ root q กำลังสองส่วนสี่บวก p กำลังสามส่วน ยี่สิบเจ็ดถูกไหมอ่ะทีนี้ลองแทนลงไปก็จะเป็นลบ q ค่ะ ก็คือลบยี่สิบสองส่วนสอง บวกด้วย square root q กำลังสองค่ะ q กำลังสองยี่สิบสอง ยกกำลังสองตรงนี้เดี๋ยวตั้งปกติก็ได้ แล้วเดี๋ยวลบออกนะก็เป็นยี่สิบสองส่วนยี่สิบสองค่ะ อันนี้ครูไม่ต้องพูดนะ ใช่ไหมเนี่ย สองสองสี่สอง สี่อ่ะเป็นสี่แปดสี่ โอเค ก็เป็นสี่ร้อยแปดสิบสี่ส่วนด้วยสี่นะคะแล้วก็บวก p ค่ะ p กำลังสามลบหกกำลังสามตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่แบบจำจำกันมานะไม่น่าจะ ไม่น่าจะเอ่อต้องตั้งคิดนะลบหกยกกำลังสามค่ะได้เป็นลบ สองร้อยสิบหกค่ะ ส่วนด้วยยี่สิบเจ็ด ทีนี้มาดูว่าเราตัดทอนได้ไหมข้างในเนี้ยใน square root เนี่ยทอนได้ไหมอ่ะยี่สิบเจ็ดค่ะกับ ลบสองร้อยสิบหกตัดทอนได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ตัดได้ก็คือแปดแล้วก็นี้ล่ะตัดได้ก็คือ หนึ่งสองหนึ่งโอเคฉะนั้นตรงนี้ค่ะจะได้เป็น ตรงนี้ก็ตัดไปเลยเนาะก็จะเป็นสิบเอ็ด ก็จะได้เท่ากับลบสิบเอ็ดค่ะบวก square root หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบแปดใช่ไหมซึ่งก็เท่ากับลบสิบเอ็ดบวก พอปะเนี่ยพอพอบวก square root เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลบแปด บวกหนึ่งร้อยสิบ สามนั่นเองโอเค ถูกไหมเนี่ย ถูกไหม ตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งใช่ไหมอ่ะแล้วก็ลบด้วยเครื่องหมายลบอยู่นะตรงนี้เครื่องหมายลบนะคะลบ แปดอ่าใช่ โอเคทีนี้หนึ่งร้อยสิบสามก็ square root หนึ่งร้อยสิบสามก็ไม่สามารถทำเปลี่ยนรูปใหม่ได้แล้วก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เลยอ่ะทีนี้ ในส่วนของ b บ้างอ่ะ b b นะคะก็ต่างกันแค่เครื่องหมายตรงนี้เนาะจากบวกก็เป็นลบค่ะ ให้เขียนมันกันหมดเลยเดี๋ยวครูเขียนตรงนี้แป๊บนึงเนาะ บวก p กำลังสามส่วนยี่สิบเจ็ด อ่ะเท่ากับอันนี้ไม่ได้ต่างอะไรกันมากก็แทนค่าเลย นั่นแหละเหมือนเดิมเปียบ โอเคลบ อุ๊อย่าลืมลบด้วยโอเค อันนี้ครูไม่เขียนนะว่าตัดกันยังไงเพราะว่ามันก็เหมือนกันเนาะเขียนตอนสุดท้ายเลยก็คือลบสิบเอ็ดลบ square root หนึ่งร้อยสิบสาม อ่ะซึ่งครูขอมองว่ามันเท่ากับดึงลบออกมาข้างนอกก็จะเป็น ลบวงเล็บหนึ่งร้อยสิบสามบวกสิบเอ็ดอย่างนี้ได้ไหม อ่าได้ไหมแล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้นิดนึงครูก็ขอมองว่า square root เอ่อร้อยสิบสามมันอยู่ข้างหน้าแล้วกันนะ เนี่ยมันก็จะเป็น square root หนึ่งร้อยสิบสามลบสิบเอ็ดโอเคนะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเขียน นิดนึงจะได้ไม่สับสน โอเคค่ะเราได้ A ได้ B ออกมาแล้วดังนั้น ดังนั้น รากของ สมการคือ คืออะไรจำได้ไหม อ่าถ้าจำไม่ได้ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็ขึ้นไปแว็บดูนิดนึงก็คือรากที่สามของ A บวกรากที่สามของ B ค่ะนั่นก็คือเราก็ใส่รากที่สามไปเฉยๆเลยแบบนี้ A ของเราเมื่อกี้คืออะไรนะ อ่ะ square root หนึ่งร้อยสิบสามลบ สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ ทำอะไร ลบ square root ไม่ใช่ square root รากที่สามค่ะของ square root หนึ่งร้อย สิบสามบวกสิบเอ็ด อ่ะอันนี้งงไหมว่าทำไมเป็นลบ จริงๆแล้วมันคือรากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b ใช่ไหม แต่ที่มันเป็นลบเพราะว่ามันเป็นลบอยู่ข้างในอย่างนี้ ถ้าเราเขียนลบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ รากที่สามอ่ะยังไงดึงออกมามันก็เป็นลบ ไหมอ่ะอันนี้คือคำตอบที่หนึ่งนะ และ คำตอบที่สองค่ะ เราก็แทนลงไปเลยก็คืออีกสูตร อีกสองคำตอบเนี่ยจะอยู่ในรูปนี้เนาะแทนลงไปก็จะได้เป็น และลบเศษหนึ่งส่วน รากที่สามของ อ่าตรงนี้ มันคือลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับรากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b ครูขออนุญาต ไม่เขียนใหม่แล้วกันแต่เอามาจากนี้เลยได้ไหม ได้นะมันคือมันเหมือนกันใช่ไหมมันคือสิ่งเดียวกัน ครับเสร็จก็ บวกลบด้วย square root สามส่วนสอง คูณกับรากที่สามของ a ลบรากที่สามของ b ค่ะ ซึ่ง แล้วก็คูณ i ข้างหลังซึ่งมันก็คือแค่เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางฉะนั้นครูเอามาวางเหมือนเดิมนะ นี้ อุ๊ยไม่พอนักเรียนเดี๋ยวครูขยับมาข้างหน้านิดนึง ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมไม่สวยเลย แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะต้องเปลี่ยนเป็นบวกเนาะแล้วก็อย่าลืม i ด้านหลังด้วยเรียบร้อยนะคะก็ตัวอย่างที่หนึ่ง ตอบแบบนี้เลยให้นักเรียนสังเกตว่า อันนี้เป็นที่โทษครูขอลบออกให้นักเรียนสังเกตว่าคำตอบที่เราได้นะคะจะเป็นจำนวนจริงหนึ่งค่าใช่ไหมแล้วก็เป็นจำนวนเชิงซ้อน สองค่านะคะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งดูให้ดีๆนะตัวอย่างที่หนึ่งคำตอบออกมาแบบนี้ทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ โอเคค่ะมาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะโจทย์บอกว่าจงหารากของสมการ x กำลังสามลบ สาม x บวก square root สอง โอเคเราก็ทำวิธีการเดียวกับตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะซึ่งดูแล้วใช่ไหมอันดับแรกเราต้องมองก่อนว่าอะไรเป็น p อะไรเป็น q p ของเราก็คือลบสามค่ะแล้วก็ q คือ square root สองโอเค ทีนี้นะคะเราก็จะเขียนตาม step เดิมเลยเวลาเรารู้ p รู้ q แล้วเราจะต้องไปหา a อ่าแต่ว่าถ้าวิธีทำเนาะให้เขียนว่า เมื่อเทียบ กับสูตร ของคาดาน อ่าเราจะได้ p เท่ากับลบสามแล้วก็ q เท่ากับ square root สองค่ะทีนี้เหมือนเดิมค่ะแล้ว แล้ว a ก็จะเท่ากับตรงนี้ครูขออนุญาตไม่เขียนสูตรแล้วนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะได้เป็น a เท่ากับลบ q ส่วนสองค่ะ q ของเราคือ square root สองเราจะได้เป็นลบ q ส่วนสองก็คือลบ square root สองส่วนสองนี้แล้วก็บวกด้วย square อ่าไม่ใช่บวกด้วย q กำลังสองส่วนสี่ q กำลังสองค่ะ square root สองยกกำลังสองได้เป็น สองส่วนสี่แบบนี้อ่าแล้วก็บวกด้วย p กำลัง p คือลบสามฉะนั้นลบสามยกกำลังสามค่ะ ลบยี่สิบเจ็ดอ่าอันนี้เดี๋ยวโทษนะตรงนี้เป็นอ่าจะเขียนเป็นเส้นอันนี้ เลเซอร์นะลบยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดตัดกันเหลือเป็นลบหนึ่งนะ โอเคจะได้ไม่ต้องเขียนวิธียาวๆนะคะเป็นลบหนึ่ง ทีนี้เข้าใจนะทีนี้เราจะได้เท่ากับ ลบ square root สองส่วนสองไว้เหมือนเดิมเลยแล้วก็บวก square root สองส่วนสี่ตรงนี้สองส่วนสี่มันคือเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษหนึ่งส่วนสองค่ะคิดในใจค่ะเศษหนึ่งส่วนสองลบด้วยหนึ่งจะได้เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสอง ก็มี square root อยู่นะก็เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสองค่ะซึ่งในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเราเปลี่ยนจาก square root ลบเศษหนึ่งส่วนสองเราเปลี่ยนได้เป็นอะไรรู้ไหม เราเปลี่ยนได้เป็นอะไรตรงนี้ จากเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะ square root ลบหนึ่งกับ i ค่ะฉะนั้นเราจะได้เป็น ลบ square root สองส่วนสองอย่างนี้เหมือนเดิมนะแล้วก็บวกด้วย บวกด้วยอะไรบวกด้วยเศษหนึ่งส่วน square root สอง i โอเคไหมโอเค ทีนี้ก็จะได้ว่า b ค่ะ b เนี่ยก็แค่เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางเนาะฉะนั้นเดี๋ยวครูขอเขียนแบบ ลบตามนี้ไปเลยนะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางจากบวกเป็นลบนะคะ ปึ๊บโอเคตรงนี้เป็นลบเกือบลืมแล้ว โอเคก็จะได้เป็น b ค่ะเท่ากับลบ square root สองส่วนสองลบเศษหนึ่งส่วน square root สอง i นั่นเอง อ่ะทีนี้ตรงนี้นิดนึงนิดนึง ให้สังเกตกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอขยับมานิดนึงแล้วก็มาสังเกตกันหน่อยว่า square root สองส่วนสองกับหนึ่งส่วน square root สองเนี่ยมีค่าเท่ากันไหม นักเรียนคิดว่ามีค่าเท่ากันไหม อ่าถ้าเรียนเรื่องตรีโกณมิติมานะคะจะรู้ว่ามันมีค่าเท่ากันตรงที่ว่าอ่าไอตัว ขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง หนึ่งส่วน square root สองเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้ส่วนมันติดอยู่ในรูปของ square root อ่ะเราก็จะต้องคูณด้วย square root สองทั้งเศษและส่วนถูกไหมนั่นก็คือเราคูณด้วย square root สองส่วน square root สองแบบนี้ค่ะ อ่ะซึ่งก็มีค่าเท่ากับ square root สองส่วนสองเห็นไหมมีค่าเท่ากันเลย ไอตัว square root สองส่วน square root สองเนี่ยมันก็คือหนึ่งไงเออฉะนั้นพอมันคูณด้วยหนึ่งเนี่ย แปลว่ามันคือยังเป็นตัวเดิมถูกไหมฉะนั้นหมายความว่าสองตัวนี้เท่ากันฉะนั้นครูขอเขียนให้มันอยู่ในรูปเดียวกันเลยเนาะก็คือเป็นลบ square root สองส่วนสอง บวก square root สองส่วนสอง i แบบนี้ได้นะข้างล่างก็จะเป็นลบ square root สองส่วนสองลบ square root สองส่วนสอง i แบบนี้ได้นะคะอืม ทีนี้ค่ะ เราได้ออกมาแล้วเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้ออกมาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอะไร เมื่อกี้ครูพูดอยู่อันนี้เรียกว่าคืออะไร จำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมจำนวนเชิงซ้อนทีนี้พอเรารู้ A เรารู้ B ค่ะเราจะต้องไปหาอะไร เราจะสามารถหา รากที่สามของ A กับรากที่สามของ B ได้ยังไงสำหรับรากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนมันจะมีนี้อยู่เนี่ย รากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนค่ะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะ ให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนค่ะ จะได้ว่ารากที่ n ของ z ก็จะเท่ากับรากที่ n ของ r ซึ่ง r คืออะไร r คืออะไรจำได้ไหมเคยเรียนมาแล้ว r ก็คือค่าสมมูลของ z ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองค่ะ ซึ่ง a ก็คือส่วนจริง b คือส่วนจินตภาพ นี่ความรู้เก่าเลยนะ โอเค อันนี้ก็คือช็อตที่เราจะต้องหารากที่สามของ a และรากที่สามของ b อะค่ะ จะต้องเอาตัวนี้มาใช้ ซึ่งแวบขึ้นไปดูหน่อย รากที่สามของ a ค่ะ เราจะได้เท่ากับ รากที่สามของ r ใช่ไหม รากที่สามของ r ซึ่ง r ของเราเนี่ยก็คือ square root square root a กำลังสองบวก b กำลังสองไหมเนี่ยมันจะใน square root ทิ้งนะ ซึ่ง a ค่ะ a ในที่นี้คือนี่เลย ส่วนจริง ส่วนจินตภาพก็คือนี่เลยเห็นไหม ส่วนจริงคือลบ square root สองส่วนสองค่ะ ส่วนจินตภาพก็คือ square root สองส่วนสองค่ะ ดังนั้นตรงนี้เราเอาส่วนจริงตรงนี้มายกกำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย ลบ square root สองส่วนสองยกกำลังสองได้เป็นเศษสองส่วนสี่นะคะปึ๊บบวกด้วย b กำลังสองค่ะ square root สองส่วนสองยกกำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสี่เหมือนกัน ใช่ไหมฉะนั้นหมายความว่า อันนี้คือเดี๋ยวครูจะลบออกนะข้างในนี้ครูจะเขียนให้เห็นภาพเฉยๆนะคะ เราจะได้เป็นอะไรเศษสองส่วนสี่บวกเศษสองส่วนสี่ก็เป็นเศษสี่ส่วนสี่ก็คือหนึ่ง square root หนึ่งก็คือหนึ่งอ่ะทีละขั้นนะครูพูดเร็วไปไหมอ่ะช็อตตรงนี้บวกกันได้เลยคะเศษสี่ส่วนสี่เนาะเท่ากับเศษสี่ส่วนสี่ซึ่งเท่ากับหนึ่งหมายความว่าก้อนนี้คือ square root หนึ่ง square root หนึ่งก็คือหนึ่งโอเคทีนี้พอเป็นหนึ่งปุ๊บมาอีกรากที่สามของหนึ่งก็คือก็คือหนึ่งอีกฉะนั้นด้านหน้านี้เราจะคูณด้วยหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นอะไรนะเมื่อกี้กลับไปดูอ่ะเป็น cos เซตาบวก สอง k พายส่วน n ใช่ไหมแต่ทีนี้อ่าในที่นี้เนี่ยรากที่สามของ a อะค่ะเราจะหาเป็นคำตอบแรกฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องบวก สอง k พายตรงนี้เนี่ยนี้ไม่เราคิดแค่ในกรณีเซตาส่วน n ก็พอก็เป็น c r c r เซตาส่วน n ก็พอนะอันนี้ก็เหมือนกันไซเซตาส่วน n โอเคทีนี้ค่ะ cos เซตาทีนี้มาหาเซตาเรายังไม่รู้เซตานะอืมซึ่งถ้าเราถึงวงกลมหนึ่งหน่วยนะอันนี้คือแกนจินตภาพใช่ไหมโอเคแกน x คือแกนจริง real โอเคค่ะยังไม่สวยงามไม่เป็นไรนะทีนี้ค่ะไอตัวตำแหน่งเนี้ยค่ะพิกัดลบ square root สองส่วนสองคู่อันดับลบ square root สองส่วนสองและอ่า square root สองส่วนสองเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งไหนเอ่ยรู้ไหมมันจะอยู่ตำแหน่งนี้เพราะว่ามันเป็นกรณีคือลบใช่ไหมอ่าซึ่งมันก็คือเท่าไหร่เอ่ยมันหมุนไปเท่าไหร่ตรงนี้ มันคือ ตรงนี้คือพาย แต่ว่าตรงนี้หมุนไป พาย ลบ ลบอะไรคะ ลบพายส่วนสี่ ถูกไหม พายลบพายส่วนสี่ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ สามพายส่วนสี่ อันนี้เปลี่ยนสีปากกาหน่อย อันนี้คือครูทศนะ แต่ว่าก็จดไปก็ดีค่ะ เพราะว่าจะได้รู้ที่มาของแต่ละอย่างนะ บางทีเราเข้าใจตอนเรียน แต่ว่าพอกลับไปอ่านเนี่ย เราลืมแล้ว ฉะนั้นจด จดทุกอย่างก็ดีค่ะ จะได้กลับทวน อ่า เราจะได้ว่าเซตาของเราค่ะ ก็คือสามพายส่วนสี่ ตรงนี้เราก็เลยเขียนได้ว่าเป็น cos สามพายส่วนสี่ แล้วก็ส่วนด้วย n ใช่ไหม ซึ่ง n ก็คือ สามค่ะ แล้วก็ตรงนี้บวกด้วย i sin สามพายส่วนสี่ก็ส่วนสาม ปึ๊บ ทีนี้เห็นไหมว่า สามพายส่วนสี่หารด้วยสามก็คือเอาสามตัดกับสามได้เลย ปึ๊บ ฉะนั้นเราจะได้เสร็จแล้วเป็น cos พายส่วนสี่บวก i sin พายส่วนสี่นี่ค่ะ อ่า และเราก็สามารถหารากที่สามของ b ได้ โดยการที่ ตรงช็อตนี้ค่ะ ไอ้ รากที่สามของ r เนี่ย เหมือนกันเลยนะ ให้สังเกต คือถึงเครื่องหมายมันจะต่างกันนะคะ คือค่าเดียวกันเห็นไหมว่าค่าเดียวกันเลยเนี่ย เห็นไหม แต่มีเครื่องหมายต่างกันแค่จุดหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วเราเอาไอ้ตัวเนี้ยไปยกกำลังสองอยู่ดีค่ะ อืม ถูกไหม เราก็จะได้ว่ามันบวกกันได้หนึ่งอยู่ดี อ่า พอใส่เข้าไปในรากที่สาม รากที่สามของหนึ่งก็เป็นหนึ่ง ฉะนั้นด้านหน้าก็จะเป็นหนึ่งเหมือนกัน แต่ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็น อะไรตรงนี้เหมือนกันเลย ก็คือ cos สามพายส่วนสี่ สามค่ะ แล้วก็ต่างกันยังไง ต่างกันที่อะไร ตัวเลขเหมือนกันต่างกันที่เครื่องหมายค่ะ ฉะนั้นจากบวกครูก็จะเปลี่ยนเป็นลบ i sin สามพายส่วนสี่หารด้วยสามกัน นี่เขียนวงเล็บให้ยาวๆหน่อยนะ จะได้ครอบคลุมปึ๊บ ได้นะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ อ่า แล้วก็จะได้เป็น cos พายส่วนสี่ลบ i sin พายส่วนสี่ค่ะ เราหารากที่สามของ a แล้วก็รากที่สามของ b ได้แล้วเนาะ เราก็จะมาหาผลบวกนะคะ ของรากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b นะคะ อ่า ซึ่ง จะเห็นได้ว่า รากที่สามของ a บวก รากที่สามของ b ค่ะ จะเท่ากับอะไรเอ่ย นี่บวกกัน จะเห็นว่านี่เลย i sin พายส่วนสี่นะคะ บวกอยู่กับลบ i sin พายส่วนสี่ มันก็คือมันลบกัน อ่ะ มันก็คือ ก้อนเนี้ยลบกันอยู่ ฉะนั้นหายไปนะคะ ก็จะเหลือเป็น cos พายส่วนสี่บวก cos พายส่วนสี่ค่ะ มันก็คือสอง cos พายส่วนสี่อยู่นี้ และอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องหานะคะ เพื่อเอาไปใส่ในในสูตรของคำตอบอีกสองคำตอบนั้นน่ะ ก็คือเราจะต้องหาอะไร รากที่สาม a ลบรากที่สามของ b ด้วยใช่ไหมอ่ะ ซึ่งมันคืออะไร สองก้อนนี้ค่ะ cos พายส่วนสี่ลบกันก็หายหมดนะคะ ก็จะเหลือเป็น i sin พายส่วนสี่ลบลบ i sin พายส่วนสี่ค่ะ ลบเจอลบคูณกันตรงนี้จะเป็นบวก ฉะนั้นเราจะได้เป็น i sin พายส่วนสี่บวก i sin พายส่วนสี่ค่ะ ก็จะเป็นสอง sin พายส่วนสี่เอาไว้ไว้เอา i มาไว้ด้านหลังโอเคทีนี้ค่ะ เราก็จะได้ว่าบรรทัดต่อไปคืออะไร พอเรารู้แล้ว เรารู้ผลบวกแบบนี้กับลบแล้วใช่ไหมอ่ะเราก็รู้คำตอบอ่ะรากของสมการหนึ่งรากแน่ๆคือตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตอบก่อนเนาะแล้วรากของสมการคือคืออันนี้ก่อนเลยตัวหนึ่งแน่ๆก็คือสอง cos พายส่วนสี่ค่ะอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งไม่ใช่สิอีกสองตัวค่ะเราแทนลงไปในสูตรเลยซึ่งเดี๋ยวครูจะทดด้านล่างนะคะก็คือตามสูตรก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับอะไรอันนี้ใช่ไหมรากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b ค่ะก็จะเป็นสอง cos พายส่วนสี่ค่ะแล้วก็บวกลบ square root สามส่วนสองคูณรากที่สามของ a ลบรากที่สามของ b ค่ะมันก็คือสอง sin พายส่วนสี่ i แล้วก็อย่าลืม i ด้านหลังด้วยอ่ะซึ่งตรงนี้ค่ะเห็นเห็นว่าสองตัดกันเนาะตัดทอนได้ก็ตัดค่ะแล้วก็เราจะกลายเป็นอะไรก็จะเท่ากับลบ cos พายส่วนสี่นะก้อนข้างหน้าไม่น่าเป็นห่วงค่ะทีนี้ก้อนด้านหลังให้เราสังเกตว่านี่ i i คูณ i ค่ะก็คือ i กำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่งเพราะเพราะอะไรเพราะ i เท่ากับ square root ลบหนึ่งเข้าใจไหมฉะนั้น i กำลังสองก็จะเท่ากับลบหนึ่งค่ะทีนี้พอเป็นลบหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเครื่องหมายลบเนี่ยก็จะไปคูณอยู่กับบวกลบจากบวกลบนะคะก็จะกลายเป็นลบบวกนั่นเองเป็นลบบวก square root สามแล้วก็ sin พายส่วนสี่ทีนี้ i ก็จะไม่มีแล้วเนาะเพราะว่า i มันไปคูณกับ i กลายเป็นลบหนึ่งไปแล้วนะคะอันนี้คือทดเนาะสีส้มแต่ว่าแนะนำให้เขียนลงไปด้วยนะคะจะได้รู้ที่มาแล้วก็เวลาเขียนตอบเนี่ยก็คือตอบตัวนี้นะลบ cos พายส่วนสี่ลบบวก square root สาม sin พายส่วนสี่นี้ค่ะโอเคนะสำหรับข้อนี้อ่ะเห็นยังทีนี้ว่าตัวอย่างที่หนึ่งคำตอบที่เราได้เนี่ยมันเป็นรากจริงหนึ่งค่าใช่ไหมแล้วก็เป็นรากที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้เนี่ยอีกสองค่าค่ะในส่วนของข้อนี้นะคะให้เราดูว่าไม่ได้มี i แล้วแปลว่าคำตอบนะคะรากของสมการในตัวอย่างที่สองนี้นะคะจะเป็นรากที่เป็นจำนวนจริงทั้งหมดทั้งสามคำตอบเลยนี่คำตอบที่หนึ่งนี่คือรากที่หนึ่งนี่คือรากของสมการรากที่สองแล้วก็รากที่สามโอเคนะก็คือเป็นรากจริงนะคะทั้งสามรากเลยโอเคนี่ก็คือเป็นความแตกต่างเนาะของคำตอบของตัวอย่างที่หนึ่งแล้วก็ตัวอย่างที่สองค่ะก็เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สามดีกว่าว่ามันแตกต่างจากหนึ่งและสองยังไงอีกนะคะโอเคไปดูกัน มาดูตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่สามกันนะคะ เห็นโจทย์ไหมเอ่ยจงหารากของสมการ x กำลังสามลบ หก x บวกสี่ square root สองเท่ากับศูนย์ค่ะ โอเค ตรงนี้เราทำมาสองข้อแล้วน่าจะช่ำชองแล้วนะ ขั้นตอนก็คือ p คือลบหก q คือสี่ square root สองทีนี้มาเขียนวิธีทำกัน ดึงออกมาหน่อย เหมือนเดิมค่ะ step เดิมเมื่อเทียบกับสูตรของกระดาน p เท่ากับลบหกแล้วก็ q เท่ากับสี่ square root สองอ่ะแล้ว a ค่ะ อันนี้ทำมาสองข้อแล้วครูไม่ต้องแทนสูตรให้ดูแล้วนะ a เท่ากับลบ q ส่วนสองค่ะ ก็คือลบสี่ square root สองส่วนสองแล้วก็ไงต่อ บวก square root square root อะไรเอ่ย q กำลังสองค่ะ q กำลังสองคือสี่ square root สองกำลังสอง สี่สี่สิบหก สิบหกสอง สามสิบสองส่วนด้วยสี่โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นลบหกยกกำลังสามค่ะ ก็เป็นลบสองร้อยสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดนี้ โอเค ทีนี้มันจะได้ว่าสี่อะไรสี่คูณอะไรได้สามสองสี่แปดสามสิบสองยี่สิบเจ็ดก็ตัดกับตรงนี้เป็นแปดอุ๊ย เห็นไหมเห็นอะไรเอ่ย จะได้ว่า ตรงนี้ก็ตัดได้เนาะ จะได้ว่ามันเหลืออะไรอ่ะ a คือเหลืออะไรเนี่ย เหลือลบสอง square root สองบวกกับ square root แปดลบแปดก็คือ square root ศูนย์ซึ่งก็มีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมอืมเนี่ยก็เท่ากับลบสองแล้ว b อ่ะ b ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยก็คือลบสอง square root สองลบศูนย์ซึ่งมีค่าเท่ากับลบสอง square root สองอยู่ดีอ่าฉะนั้นฉะนั้นมันจะได้อะไร ทีนี้เราจะได้ ดังนั้น รากของสมการคือ คือรากที่สาม a บวก รากที่สามของ b แบบนี้ค่ะซึ่งมันก็คือรากที่สามของ square root บวกด้วยรากที่สามของลบสอง square root สองเนาะซึ่งก็มีค่าเท่ากับอย่างนี้อ่ะสองเท่าของรากที่สามของลบสอง square root สองอ่ะแล้วอะไรอีกอะไรอีก อีกสองคำตอบค่ะ ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ อันนี้เลยสองเท่าของรากที่สามของลบสอง square root สองบวกลบอยู่กับอะไรคะ บวกลบอยู่กับ square root สามส่วนสองของผลต่าง ซึ่งผลต่างคืออะไร ให้เราสังเกตว่าพอ a และ b เท่ากันแล้วหมายความว่าผลต่างก็เป็น ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมผลต่างของ ตรงนี้มันต้องเป็นอยู่ในรูปของเอ่อตรงนี้ครูเขียนบอกก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะมาลงเนาะตรง detail ก็คือเขียนบอกก่อนว่า พอเรารู้ผลบวกของรากที่สามของ a และ b แล้วก็จะเป็นนี่บ้างลบ ซึ่งแน่นอนว่าเท่าไหร่เอ่ย ก็ต้องเท่ากับศูนย์นะเนาะเออเพราะ a และ b เท่ากันใช่ไหม โอเคค่ะ ทีนี้พอตรงนี้เป็นศูนย์เหมือนเราคูณอยู่กับศูนย์นะมันก็คือ square root สามส่วนสองคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์ไม่มีค่า ฉะนั้นหมายความว่าตรงนี้เราจะได้คำตอบ ออกมา เป็นกี่คำตอบ ตอนนี้เราเห็นกี่คำตอบเอ่ย เราเห็นสองคำตอบ แต่จริงๆมันคือสามคำตอบนะ มันเป็นสามคำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะคะ แต่มีเขาเรียกว่ามีรากซ้ำอยู่หนึ่งคู่อ่ะ อันเนี้ยคือหนึ่งคำตอบหนึ่งนี่หนึ่งคำตอบ ส่วนอันเนี้ยคือคำตอบที่สองกับคำตอบที่สาม อืม แต่มันบังเอิญซ้ำกันเฉยๆอ่ะฉะนั้นตรงนี้สำหรับข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นรากของสมการของข้อนี้นั่นเอง ซึ่งคำตอบนั่นแหละอย่างที่ครูบอกก็คือเป็นจำนวนจริงทั้งสามคำตอบนะคะ แต่ มีรากซ้ำอยู่หนึ่งคู่นั่นเอง อ่ะใช่ไหมรากซ้ำหนึ่งคู่ก็คือมีคำตอบที่เหมือนกันอยู่สองตัวเนี่ยสองกับสามเนี่ย อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า a และ b มันเท่ากัน นะคะโอเค เห็นยังครบแล้วสามกรณีที่ครูยกมานะสามแบบสามสไตล์สามข้อนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ครูต้องการจะนำเสนอให้น้องๆดูกันนะ ก็คือดูเป็นว่าแบบ เออ มันมีคำตอบที่หลากหลายเหมือนกันนะสามข้อตอบคนละแบบกันเลยแบบหมายถึงว่าเอ่อจำนวนจำนวนคำตอบอะเหมือนกันแหละก็คือสามคำตอบถูกไหมรากของสมการกำลังสามเนาะมันก็จะมีสามคำตอบแต่มันจะมีเป็นจำนวนจริงบ้างจำนวนเชิงซ้อนแท้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือจำนวนจริงทั้งหมดเนี่ยแล้วมาข้อนี้มาเจอรากซ้ำอีกอะไรเงี้ยค่ะก็จะให้สังเกตความแตกต่างกันนะในคลิปหน้านะคะแล้วก็จะเอาตัวอย่างทั้งสามข้อเนี่ยเหมือนเดิมเลย มาทำให้ดูนะคะ โดยใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่เรามีวิธีที่เรา discriminant อะ ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมนะ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็จะปรับปรุงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ รอคลิปใหม่ๆได้ตลอดเลยนะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย